รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดยพริกไทยตาไร้ทิพย์ น้ำดื่มสิงห์
はいさいおじさん、はいさいおじさん、指の三号便はぬくとんな、ぬくとらわんにはきらんな。はいせおじさん、三号便し。
おはようございますเปรี้ยวปากเช็คอินมาแล้วค่ะ
おはようございますเปรี้ยวปากเช็คอินมาแล้ว
เช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอิน
เปรี้ยวปากเช็คอินแหมอยากจะบอกว่าตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะฮะที่ได้พาคุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวต่างแดนแบบนี้นะครับมาเช็คอินกันถึงดินแดนอาทิตย์อุทัยที่ประเทศญี่ปุ่นครับ yes
ค่ะ เย้ และครั้งนี้นะคะเราสองคนค่ะพาคุณผู้ชมมาที่เมืองนิโก้นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองมรดกทางวัฒนธรรมเลยนะคะ
ครับ ใช
แล้วก็สว่ยงามด้วยธรรมชาติด้วยค่ะ
อยากจะบอกว่าวันนี้นะฮะพามาเที่ยวที่เอโดะวันเดอร์แลนด์นะฮะเป็นเรียกว่าสวนสนุกที่ย้อนยุคกลับไปในยุคของเอโดะนะครับเป็น่ยุคที่เฟื่องฟูมากของพวกเหล่านินจาซามูไรในนี้เนี่ยจะจำลองให้เห็นเมืองเล็กๆแต่ว่ามากไปด้วยสีสันต่างๆกระทั่งร้านอาหารต่างๆร้านขนมขนมก็เป็นของกินในยุคนั้นด้วย
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ก็จะมีแบบถ้าเป็นของคาวก็มีแบบอูด้งราเมงอะไรก็คือจะอยู่โซนนี้ทั้งหมดเลยหรือเป็นขนมหวานอะไรก็มีด้วย เหมือนแบบเราย้อนกลับไปในสมัยเอโดะจริงๆนะคือเป็นเหมือนแบบเมืองโบราณหมดเลยอ่ะ
ชิลมากนะครับทุกอย่างทำออกมาคือยุคนั้นเป็นยังไงเนี่ยที่เขาทำอยู่ตอนนี้มันคือใช่เลย
เออ ใช่
นะครับสวยมาก ถ้าพูดแบบว่าย้อนไปในสมัยอดีตนะเด็กๆเนี่ยพูดถึงนินจาเห็นในการ์ตูนวันนี้ได้มาสัมผัสของจริงแล้วนะฮะเขาบอกว่าบ้านนินจาเนี่ยอยู่ยากมากไม่รู้เพราะอะไรเข้าไปแล้วเวียนหัวอ้วกแตกเลย
ใช่ คือเขาบอกว่าเรือนินจานะคะทุกอย่างมันจะแบบกลับตาลปัตรกันหมดเลยฟ้าอาจจะอยู่บนดินเนี่ยจะอยู่บนฟ้าก็ได้เป็นยังไงต้องเข้าไปดูค่ะเออ
อืม ใช่ใครเวียนหัวเนี่ยแก่ลองเข้าไปดูฮะ
เออ นี่คือไม่ได้แกล้งนะแต่มันจะเดินขึ้นยากจริงอ่ะ
ดูนะ ดูนะฮะ
โอไฮโอโกไซมัสเย้
เออ
บายบ๊ายบาย
ที่เอโดะวันเดอร์แลนด์นะฮะอยากจะบอกว่าแต่ละร้านแล้วก็ผู้คนในนี้ไม่หลุดคอนเซปต์เลยนะในสมัยเอ่โดะแต่งตรงแต่งตัวแล้วก็รวมถึงร้านต่างๆเนี่ยสวยงามมากมายนี่อีกหนึ่งร้านที่เลือกมานะฮะร้านกาแฟโบราณ
ใช ค่ะ ค่ะ ที่นี่เขาจะมีทั้งแบบของคาวและของหวานแต่นี่เราเลือกที่จะแบบกินขนมซึ่งเป็นขนมโบราณค่ะ
อืม ใช่ นะครับอ่ะเดี๋ยวดูหน้าตาว่าเป็นยังไงนะครับเชิญเลยนี่
อืม ค่ะ
ผมกับจอยสั่งคนละอย่าง นี่โอ้โห
ค่ะありがとうございます
แหม น่าทานจริงๆนะฮะ
อ๋อ ของแอมก่อนเลย
อันนี้คือวาราบิโมจิครับผมเขาบอกว่าทำมาจากหัวมันเอามาเคี่ยวแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนๆนะครับแล้วก็ราดด้วยเป็นถั่วนะครับแล้วเขาเอามาบดแล้วก็โรยด้านบนนะครับเพิ่มความหวานอยู่ตรงนี้ฮะเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
น้ำตาลทรายดำ
มาของจอยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า
อะไร
อันมีสึค่ะนี่จะนิยมทานกันในฤดูร้อนเพื่อให้ร่างกายสดชื่นนะคะเขาก็จะมีเป็นพวกเหมือนเป็นวุ้นอย่างนี้ใช่เป็นวุ้นนะคะแล้วก็เป็นผลไม้แล้วก็จะมีถั่วแดงเหมือนกวนให้มันมีความหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะทานมาก
อืม อุ้ยแต่สีสันน่าทานมาก อืมชิมหน่อยสิ อืม อืม อร่อย
อืม
อืมหวานชื่นใจไม่ได้เหนียวเกินด้วยนะฮะถั่วที่เอามาโรยเนี่ยที่บอกเป็นผงๆแบบนี้ของผมเนี่ยหอมมากครับแล้วก็มีความหวานด้วยคล้ายๆน้ำตาลนะฮะ
อืม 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 ของจอยก็จะเป็นเหมือนแบบถั่วแดงกวนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็วุ้นก็จะแบบเย็นๆน่ะคือเหมาะแล้วที่ทานกับหน้าร้อนเพราะว่า
อืม อืม
มันจะเป็นลักษณะขนมเย็นๆ
ช่วงหน้ากลับมาชมความสวยงามของศาลเจ้าโทโชงุอลังการงานสร้างแค่ไหนอีกสักครู่รู้กันค่ะ ร่วมเช็คอินโดยข้าวไทยตราพันธุ์ดี
And I
โอ้โห คุณผู้ชมฮะ สวยงามอลังการสมคำล่ำลือจริงๆ เคยเห็นจากภาพถ่าย พอมาดูของจริงนี่ยิ่งใหญ่มากกว่าเยอะนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ที่นี่แหละฮะเขาเรียกว่าศาลเจ้าโทโชกุครับผม ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่อีกหนึ่งที่ที่สำคัญนะครับในเมืองนิโก้
อืม
เขาบอกว่าเป็นสถาปัตย์ที่รวมกันระหว่างชินโตกับพุทธครับผม
ใช่แล้วค่ะที่สำคัญเลยนะคะ ทางองค์การยูเนสโกค่ะได้ประกาศให้สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมค่ะ
ครับ
จึงทำให้เมืองนิโก้นะเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวค่ะ
มีหลายจุดที่น่าสนใจนะครับ อย่างไฮไลท์ตามมาดูให้อีกหนึ่งจุดครับนี่เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นนะครับอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ที่จะแฝงไว้ด้วยปรัชญานะฮะก็เป็นรูปลิงนะครับเป็นลิงแกะสลักเนี่ยเป็นเรื่องราวอย่างเช่นเจ้าลิงสองตัวที่เป็นแม่ลูกกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ภาพที่สองเมื่อลิงโตขึ้นเนี่ยก็จะเป็นลูกลิง
อ่า
แล้วก็เขาจะบอกว่าเหมือนเหมือนเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องปิดหูปิดตาปิดปากเนี่ยหมายถึงว่าไม่รับรู้รับฟังสิ่งที่มันไม่ดีแล้วปิดหูเนี่ยเราก็ต้องเลือกฟังแต่สิ่งที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีเราจะไม่เอา
ใช่ มีอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะคะ อยู่ทางด้านในค่ะ เป็น
เป็นตัวอะไรฮะ
แมวนอนหลับ
แมว
เออเขาสื่อสัญลักษณ์อะไรต้องเข้าไปดูข้างในค่ะ
แมวหลับ อืมทำไมแมวหลับ
อีกหนึ่งภาพแกะสลักที่โด่งดังไม่แพ้ลิงสามตัวนะคะนั่นคือแมวด้านหลังบนนู้นค่ะตรงซุ้มประตูนะคะซึ่ง
ครับ เล็กๆอยู่ด้านบน
แมวนอนหลับเนี่ยสื่อถึงความสงบร่มเย็นค่ะ เพราะว่าช่วงก่อสร้างเนี่ยเป็นช่วงที่เพิ่งเสร็จสงครามค่ะว่าทางญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากจะยุ่งกับต่างชาติหรือว่าสงครามอีกนะคะ
อืม อืม
ก็เลยสื่อเป็นแมวนอนหลับแต่ว่าด้านหลังแมวค่ะ ก็จะเป็นรูปนกซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีศัตรูเข้ามาเขาก็พร้อมจะลืมตาแล้วก็ต่อสู้ค่ะ
อืม ไปดูไหนไหม
เสน่ห์ของเมืองนิโก้นะคะ ก็อยู่ที่สถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ค่ะ เคียงคู่กับธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้นี่เองค่ะ
สวยจริงๆนะครับอยากจะบอกว่าขนาดฝนตกเนี่ยคนยังมาเที่ยวกันเยอะมากเลยเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเลยทีเดียวแหละฮะแต่อยากจะบอกว่าเมืองไทยไม่รู้ว่าตอนนี้น้องออนกำลังทำอะไรอยู่
ใช่ อืม
ไปดูเขาก็หน่อยดีกว่านะครับในช่วง Go on Check In ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วง Go on Check In กับข้าวไทยตราพันธุ์ดี ออนมีเนื้อหมูติดหนังหมูอยู่ในตู้เย็นค่ะ ก็เลยมีไอเดียเก๋ๆนะคะทำเมนูข้าวผัดน้ำพริกเผากากหมูซะเลยค่ะ แค่ชื่อเนี่ยก็ฟังดูน่าทานแล้วใช่ไหมล่ะคะ และเคล็ดลับความอร่อยนะคะ คือออนนำมันหมูที่ติดหนังมาเจียวค่ะ เวลาทานเนี่ยนะคะ ก็จะกรุบๆเหมือนทานแคบหมูเลยล่ะค่ะ วัตถุดิบพร้อมแล้วไปลงมือผัดข้าวกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันค่ะแต่เป็นน้ำมันที่เราเจียวกากหมูเมื่อกี้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับข้าวผัดของเราค่ะ ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ซอยค่ะ น้ำพริกเผาค่ะ ผัดให้สีสันสวยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วเนี่ยก็ตามด้วยข้าวสวยของเราใส่ลงไปได้เลยค่ะ ซึ่งออนจะพิถีพิถันในการเลือกใช้ข้าว เพราะถ้าได้ข้าวพันธุ์ที่ดีที่ปลูกจากแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ เก็บเกี่ยวอย่างทนุถนอม ก็จะทำให้ออนเนี่ยได้เม็ดข้าวที่สวย ไม่แตกหักง่าย เวลาผัดเนี่ยข้าวก็จะไม่แฉะด้วยนะคะ ผัดให้ข้าวนะคะ มีสีสันน่าทานแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสนะคะด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมซอยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูข้าวผัดน้ำพริกเผากากหมูค่ะ กากหมูแสนธรรมดานะคะ กลายเป็นเมนูแสนอร่อยแบบนี้ได้ คุณผู้ชมก็อย่าลืมลองทำทานกันดูนะคะ แบ่งปันเมนูอร่อยๆให้กับคุณผู้ชมแล้วถึงเวลาดูแลสุขภาพกันค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยเป็นโรคยอดฮิตอันดับสี่ที่คนไทยส่วนใหญ่เป็นกันเลยนะคะ ซึ่งสาเหตุหนึ่งเนี่ยก็มาจากความเครียดนั่นเองละค่ะ อย่างนี้เนี่ยต้องไปขอคำปรึกษาจากคุณหมอกันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ในปัจจุบันเนี่ยมีคนป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบกันเยอะมากค่ะ ออนอยากจะทราบว่าจะมีวิธีการรักษาแบบไหนได้บ้างเหรอคะ
ในกรณีที่เป็นไม่มากการรักษาโดยการใช้ยารับประทานควบคุมปัจจัยเสี่ยงก็ยังได้ผลดีแต่กรณีที่รอยตีบตันมีมากแล้วเนี่ยนะครับวิธีการแก้ไขที่ง่ายสะดวกที่สุดก็คือเอาบอลลูนเข้าไปขยายรอยตีบให้มันเปิดออกมาได้
ค่ะและในกรณีผู้ป่วยที่มีภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบแล้วก็มีหินปูนจับจำนวนมากจนบอลลูนเนี่ยไม่สามารถไปขยายได้และไม่อยากผ่าตัดด้วยเนี่ยจะมีวิธีการรักษาแบบไหนได้บ้างคะ
เราก็ต้องเข้าไปพยายามเอาหินปูนออกก่อนเพราะหินปูนเป็นส่วนที่แข็งทำให้บอลลูนขยายตัวไม่ออกวิธีการขัดเอาหินปูนออกจากหลอดเลือดก็คือใช้หัวกรอที่ปลายหัวกรอเนี่ยเคลือบไว้ด้วยเพชรแท้ๆปั่นด้วยความเร็วเป็นแสนรอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้าไปทำให้หินปูนมันสลายกลายเป็นผงเล็กๆตามด้วยวิธีการเอาบอลลูนเข้าไปขยายตามปกติหลอดเลือดก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมได้โดยไม่ต้องผ่าตัดครับ
ค่ะได้รับข้อมูลการรักษาที่ทันสมัยแบบนี้แล้วก็คงหายห่วงกันแล้วนะคะแต่ก็อย่าลืมค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยจะได้ปลอดภัยคูณสองวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆด้วยนะคะ
ครับยินดีครับ
หมายเลขผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ช่วงหน้าไปเช็คอินความอร่อยอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับแท้ๆรับรองสุโคยแน่นอน ร่วมเช็คอินโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ตราทีพอต
หลังจากเที่ยวนิโก้กันเต็มอิ่มแล้วนะคะแล้วก็พาคุณผู้ชมมาทานของอร่อยค่ะที่โตเกียวนะคะที่ย่านอาซากุสะแห่งนี้แหละค่ะ
ครับ ใช่นะฮะแหมพูดถึงของกินนี่ดูพิธีกรเราดีด้ามากเลยนะคนนี้หิวนะครับมาญี่ปุ่นทั้งทีก็แน่นอนครับต้องมาทานต้นตำรับอาหารญี่ปุ่นสุดแสนอร่อยครับกับร้านนี้โอโตยะสาขาอาซากุสะบาชิครับ
จริง หิว ค่ะ อืม ต้องบอกว่าในญี่ปุ่นนี้นะคะมีร้านโอโตยะนี่กว่า สามร้อย สาขาค่ะเป็นการการันตีเลยนะคะว่าได้รับความนิยมมากๆค่ะซึ่งอาหารที่นี่นะคะก็จะเป็นสไตล์ Japanese Mom Cooking ค่ะเหมือนกับคุณแม่เนี่ยทำอาหารให้เราทานนะคะแล้วก็วัตถุดิบค่ะแอมเรียกว่าชั้นยอดทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ คัดสรรมาอย่างดีนะฮะเมืองไทยอร่อยมากญี่ปุ่นอะขนาดไหน
ค่ะ อืม
ชิมกันเลยครับข้างในฮะไป
ค่ะ
โอ้โหอะไรนี่ปาแล้วปล่อยให้จอยสั่งนี่แป๊บเดียวนี่สั่งมาเต็มโต๊ะขนาดนี้เลยเหรอ
อืม แอมโยนเลยนะเมื่อกี้ก็ช่วยกันเลือกไม่ใช่หรอแต่จะบอกว่าที่สั่งเยอะแบบนี้นะคะที่เพราะว่าโอโตยะเนี่ยค่ะเขาคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดมาปรุงอาหารทุกจานเลยต้องสั่งมาชิมให้หมดเลยนะคะอย่างผักเนี่ยแอมรู้ไหมเขามีโรงปลูกของตัวเองเลย
เอาแล้ว ครับ อืม ใช่ โอ้โห
ปลูกเองแบบปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อสุขภาพที่ดีของคนทาน
โอ้โหเพื่อสุขภาพจริงๆนะนะค่รับแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
ใช
homemade style ครับก็คือการปรุงรสอาหารชามต่อชามเลยจากเชฟฝีมือดีนะครับ
อืม ทานเลยดีกว่าอยากทานแล้วเริ่มจากออเดิร์ฟก่อนเลยค่ะว่าออเดิร์ฟนะคะที่ขึ้นชื่อของญี่ปุ่นแน่นอนต้องเป็นเต้าหู้สดนี่
ทานเลยอ่ะ โอเค โอ้โห อืม
ซึ่งเต้าหู้ของโอโตยะนะคะเขาก็จะคัดจากถั่วเหลืองที่ดีที่สุดเลยนะคะแล้วก็มาทำสดใหม่ทุกวันเลยทุกเช้า
โอ้โหหน้าตานี่กินขาดแล้วนะฮะ
คือ ละมุนมากค่ะ
ชิมด้วย
อืม
อืม
เนาะ
ละมุนนุ่มลิ้น
ใช
นุ่มๆเลยฮะของผมครับเริ่มจากอันนี้แล้วกันนะครับเป็นโซบะเย็นครับนี่เส้นนี้เขาให้กันแบบว่าเต็มพิกัดเลยนะครับความอร่อยของเขาเขาบอกว่าก่อนที่จะมาเสิร์ฟนะครับเขาจะไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนเพื่อความนุ่มลิ้นครับเวลาทานโซบะนี่ฮะอืมอืม
่ อืม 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 น่าทานมาก
อื
อืม
ม
นี่นะ
อืม เส้นนุ่มมากอร่อยนุ่มลิ้นจริงๆครับ
นะมาถึงอีกหนึ่งเมนูไฮไลท์เลยนะคะ
โอ้อยากทานเนี่ย
อันนี้ปลาชิมาฮอกเกะค่ะ ก็จะเป็นปลาที่มาจากทะเลแบริ่งเลยนะคะ
ครับ
เรียกว่าดีที่สุดเลย
อืม
แล้วคือเนื้อเขาจะแบบนุ่มแล้วก็ฉ่ำมากๆเลยนะคะ แล้วเขามีเทคนิคพิเศษของโอโตยะค่ะ คือจะย่างด้วยไม้ยูคาลิปตัส
อ๋อ
เพื่อเพิ่มความหอมของเนื้อปลาค่ะ
อืม
แล้วก็ทานกับหัวไชเท้าฝน
แล้วก็เห็น อันนี้อันนี้ใส่ด้วย
แต่ก็ต้องใส่โชยุนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้แบบว่า
มันไม่ฝาดลิ้นเกินใช่
ความเผ็ดใช่ของหัวไชเท้า นี่นิดนึง
นี่ประมาณนี้เปิด